สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับผม วันนี้จะตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงงูใหญ่นะครับ ศุกร์เป็นวันแห่ง เทพเจ้าแห่งศิลปะและความบันเทิงนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับกามคุณทั้งหกไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงนะครับ สัมผัสนะ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่จะลงใจให้กับผู้คนนะครับ ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวแห่งความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ออกจะจุกจิกขี้บ่นสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังนะฮะดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันว่าวันนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ให้เป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงานนะครับผมนะสีนำโชคทางทางด้านการเงินในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว สีที่ดึงดูดความรักวันนี้จะเป็นสีชมพู สีที่ดึงดูดการงานนะครับ และคุณอุปถัมภ์ก็คือสีเหลืองอ่อนและสีส้ม สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีดำนะครับผม เลขมงคลในวันนี้ได้แก่เลขหกเลขสี่เลขสามเลขสองเลขห้าและเลขเก้านะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตา หรือค่าดูดวงค่าครูอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ คุณสามารถติดต่ออาจารย์ ได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใคร อ่ากดไลค์กดหัวใจใครแชร์ให้กับอาจารย์และก็ชมจนจบขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาดูกันเลย วันนี้ได้ไพ่เก้าเหรียญเทพีแห่งโชคลาภนะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้น ที่ติดติดขัดขัดอยู่วันนี้ก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีนะครับ วันนี้จะได้รับงานดีๆ แต่คุณเป็นคนที่ introvert พอสมควรก็คือเป็นคนชอบอยู่คนเดียวนะครับ งั้นคนที่ทำงานอิสระการค้าการขายก็จะดี การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้คุณจะมีโชคลาภจากงานที่คุณทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะครับ การเงินถือว่าดี สุขภาพนะครับ วันนี้คุณดูเหงาๆนะครับ บางทีบางครั้งต้องการการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะและจิตใจ ความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่ไม่ค่อยอยากมีใครเข้ามานะครับ ก็เลย ยังไม่เปิดใจให้ใครนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้คุณอาจจะต้องปลีกตัว นะครับ สักนิดนึงนะครับนะหลีกหนีความวุ่นวายมาพักหัวใจสักครู่แล้วค่อยกลับไป เผชิญกับปัญหาภายในครอบครัวของคุณให้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ องค์พระแม่ลักษมีนะและพระพิฆเนศนะครับไป ทำบุญพระปางถวายเนตรนะครับนะหรือว่าโรงพยาบาลสายตาก็จะดึงดูดความสำเร็จและความร่ำรวยให้เกิดขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่สามเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะครับและนะครับการรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับนะทำสิบอาจจะได้สามอะไรประมาณนี้ต้องทำใจ นะและบริหารจัดการดีๆสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณไม่ค่อยยอมกันให้ระวังการมีปากเสียงคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักนะครับไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นต้องให้ระวังการที่ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระปางห้ามญาตินะครับไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับนะก็จะ เสริมดวงเสริมชะตาให้ดีขึ้นนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภและความรักท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะมีความท้าทายนะครับนะมีความยากนิดนึงนะที่เข้ามานะแต่ว่า นะการงานก็จะเริ่มดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะฮะอาจจะต้อง อ่าเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินนะครับ สุขภาพนะฮะให้บำรุงร่างกายระวังอาการปวดหลังปวดเอวนะครับความรักคนโสดนะฮะวันนี้นะอาจจะต้องใช้ความพยายามอีกหน่อยนะฮะความรักถึงจะดีอาจจะต้องมีคู่แข่งนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ให้ระวังนะฮะในเรื่องของความขัดแย้งหรือการมีปากเสียงครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภไปไหว้พระปาง ไสยญาตินะครับนะหรือปางนอนนั่นแหละนะครับแล้วก็ไปถวายสังฆทานยาให้กับพระสงฆ์นะจะได้เป็นการเสริมเรื่องสุขภาพและก็การงานให้มั่นคงด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ สิบ ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณค่อนข้างจะต้องแก้ปัญหานะครับอ่าวันนี้งดในการเซ็นค้ำประกันใครนะครับนะจะดีกว่านะครับก็ นะมันจะได้ไม่ต้องเป็นคดีความหรือโดนหักหลัง การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ถ้าจะลงทุนไปเซ็นอะไรกับใครนะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องของนิติกรรมดีๆนะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ นะความรักของคุณระวังคนที่จะเจอคนมีเจ้าของเข้ามานะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวังปากคนอื่นนะครับหรือว่าคนมายุแยงทำให้ความรักของคุณนั้นแตกแยกกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภ พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทและไป ขอพรกับพระพิฆเนศปางประทานพรนะครับพุธกลางคืนก็พระปางป่าเลไลและ นะครับอย่าลืมไปขอพรพระพิฆเนศเช่นเดียวกันนะครับผมนะจะได้ดึงดูด ความ แก้ไขปัญหาและอุปสรรคได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี อ่าได้ไพ่หกดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้รับ นะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับผมวันนี้นะจะมีการแก้ไขในทางที่ดีคนที่ตกงานก็จะได้งานการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ ติดติดขัดขัดปัญหาเรื่องการเงินก็จะเริ่มมีการปรับตัวมากยิ่งขึ้นครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งคุณพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอความรักคนโสดนะครับวันนี้นะถ้าเหงาๆก็จะมีคนเข้ามาปลอบใจนะครับนะก็จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนาะคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักที่ขัดแย้งก็จะมีการเคลียร์ปัญหากันซึ่งทำให้ใจของคุณนั้นดีขึ้นดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้สวดมนต์นั่งสมาธิอย่าลืมไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผมวันนี้นะครับได้ไพ่สิบถ้วยนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมเป็นงานที่ดีนะครับงานที่กำลังเข้ามาดีมากเลยนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้มีเงินเข้ามานะครับให้คุณจับจ่ายใช้สอยได้ได้ดีขึ้นนะครับสุขภาพนะแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับวันนี้ นะความรัก happy นะครับคนที่คุยอยู่ก็มีโอกาสเลื่อนสถานะได้นะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณ happy ครอบครัวคุณมีความสุขครบสมบูรณ์นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ นะครับพระปางรำพึงและนะก็ไปถวายข้าวสารอาหารแห้งก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความมั่งคั่งได้มากขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สองไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะอาจจะต้องมีการวางแผนนะครับตะเตรียมอะไรไว้ล่วงหน้าก็ดีเหมือนกันนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้อาจจะต้องรอหน่อยนะครับมีการลงทุนมีการร่วมหุ้นได้ดีนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้คนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้ happy มีความสุขนะครับผม นะคนที่คบกันอยู่ก็มีโอกาสพัฒนากันได้เรื่อยๆครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักครอบครัวคุณถือว่า happy มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ ไหว้พระนะครับปางนาคปรกเนาะหรือว่าพระประธานในบ้านนะครับ เรียกว่าบูชาด้วยน้ำฉันน้ำใช้บ้างก็จะดีนะครับผม ได้ถวายสังฆทานยาก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภนะครับและการเงินให้ดีขึ้นครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านใครชมใครแชร์นะครับขอให้ร่ำขอให้รวย ใครที่นะครับ ยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ก็ขอให้รวยมากเท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ